สวัสดีครับคุณผู้ฟัง พบกับเราสองคนอีกครั้งกับ The Content AI Live by TU-RAC
ใครเป็นบ้างครับ พอเข้าหน้าฝนทีไร อาการภูมิแพ้ทั้งจาม คัดจมูก หรือไอ กำเริบขึ้นมาเป็นพิเศษ วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ จากบทความของศาสตราจารย์ดรแพทย์หญิงอรพรรณ โพชนุกูล ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านภูมิแพ้โดยตรง มาสรุปให้ฟังกันแบบเข้าใจง่าย ๆ เลยครับ
ใช่แล้วค่ะคุณบูม สาเหตุหลักของอาการต่างๆ ก็คือความชื้นในอากาศนี่แหละค่ะ ในช่วงหน้าฝนความชื้นอาจสูงมากเลยค่ะ ซึ่งเป็นเงื่อนไขที่ดีมากเลยค่ะ ที่ทำให้ตัวการสำคัญอย่างไรฝุ่น และเชื้อราที่ซ่อนอยู่ในบ้านของเราเติบโตได้ดีเป็นพิเศษ
แปลว่าตัวกระตุ้นหลักๆ ก็คือไรฝุ่นกับเชื้อราในบ้านเรานี่เอง แล้วอาการที่แสดงออกมาส่วนใหญ่เป็นอย่างไรบ้างครับ
โดยทั่วไปอาการจะแบ่งเป็น สอง กลุ่มหลักๆ ค่ะ กลุ่มแรกคือ โรคแพ้อากาศ หรือโพรงจมูกอักเสบภูมิแพ้ อาการก็จะชัดเลยค่ะ คือจามไม่หยุด คัดจมูก น้ำมูกใสๆไหล บางคนก็คันตามากค่ะ ส่วนอีกกลุ่มคือโรคหืด กลุ่มนี้อาการจะหนักขึ้นมาหน่อยค่ะ คือจะไอบ่อยๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืน พอหายใจแล้วจะมีเสียงวีดวีดรู้สึกเหนื่อยง่ายกว่าปกติค่ะ
แล้วเราจะรับมือกับเรื่องนี้ยังไงได้บ้างครับ ทั้งในแง่ของสภาพแวดล้อม และเรื่องของการดูแลตัวเอง
เราต้องเริ่มจากการจัดการสิ่งแวดล้อมในบ้านกันก่อนเลยค่ะ เรื่องของแอร์หรือเครื่องปรับอากาศ ควรล้างทำความสะอาดเป็นประจำ และตั้งอุณหภูมิให้พอเหมาะที่ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ไม่ควรเปิดให้เย็นฉ่ำเกินไปค่ะ จัดการแหล่งสะสมตัวการ พยายามทำให้ห้องนอนโล่งที่สุด ลดพวกพรมหรือตุ๊กตาที่สะสมฝุ่น และเคล็ดลับสำคัญคือซักผ้าปูนอน ปลอกหมอน ด้วยน้ำร้อนอุณหภูมิ หกสิบ องศาขึ้นไป จะช่วยกำจัดไรฝุ่นได้ดีมากเลยค่ะ
การจัดการในบ้านนี่เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีเลยนะครับ แล้วถ้าเป็นการดูแลตัวเองโดยตรงล่ะครับ เราควรทำอะไรเพิ่มเติมบ้างครับ
สำหรับการดูแลตัวเองก็สำคัญไม่แพ้กันเลยค่ะ ข้อแรกที่บทความแนะนำเลยคือ การล้างจมูกด้วยน้ำเกลือค่ะ จะช่วยทำความสะอาดโพรงจมูกทำให้หายใจโล่งขึ้นได้ดีมากค่ะ ข้อ สอง สิ่งสำคัญที่สุดสำหรับคนที่มีโรคประจำตัวคือการใช้ยาตามที่แพทย์สั่งอย่างสม่ำเสมอ ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดนะคะ และสุดท้ายคือการดูแลสุขภาพโดยรวมค่ะ ทั้งการนอนหลับให้เพียงพอ ออกกำลังกาย และไปฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ เพื่อป้องกันการเจ็บป่วยซ้ำซ้อนค่ะ
ครบถ้วนมากครับ ทั้งดูแลบ้านและดูแลตัวเอง แต่บางครั้งอาการก็กำเริบขึ้นมา จนเราไม่แน่ใจว่าควรทำอย่างไรต่อดีครับ
ไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็มีเทคโนโลยีดีๆ มาช่วยด้วยนะคะ คุณหมออรพันธ์ผู้เขียนบทความได้พัฒนาแอปพลิเคชัน ชื่อว่า Allergy Care สำหรับคนแพ้อากาศ และ Asthma Care สำหรับคนเป็นโรคหืดขึ้นมาค่ะ
น่าสนใจมากครับ แอปนี้ช่วยอะไรเราได้บ้างครับ
เป็นแอปที่ช่วยให้เราประเมินอาการตัวเองเบื้องต้นได้ค่ะ ว่ารุนแรงแค่ไหน มีข้อมูลที่ถูกต้องให้อ่าน และมีวิดีโอสอนการใช้ยาพ่นด้วยค่ะ สามารถโหลดมาใช้ได้ฟรีเลยค่ะ
เยี่ยมเลยครับ ถือเป็นตัวช่วยที่ทันสมัยมากๆ งั้นผมขอสรุปสั้นๆ สำหรับแนวทางรับมือภูมิแพ้หน้าฝนนะครับ คือ ปรับสภาพบ้านให้สะอาด ลดความชื้น ดูแลตัวเองด้วยการล้างจมูก และใช้ยา ที่สำคัญลองใช้เทคโนโลยีอย่างแอปพลิเคชันเข้ามาช่วย
ถูกต้องที่สุดค่ะ การดูแลตัวเองอย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ จะช่วยให้เราผ่านหน้าฝนนี้ไปได้อย่างสบายใจและสุขภาพดีมากขึ้นเยอะเลยค่ะ
วันนี้ขอบคุณแนทมากนะครับสำหรับข้อมูลดีๆ ที่นำมาฝากกัน หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ